ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วนะคะ แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดเอียงน้อมื้อนี้พี่น้องสิว่าเนาะ ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิซุปมะเขือนะคะพี่น้อง ซุปด้วยพริกดิบนะคะพี่น้อง ซุปมะเขือซื่อๆนะคะซุปมะเขือซื่อๆต้มแล้วค่ะพี่น้อง ต้มแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่ปลาใส่หยังเด้อค่ะพี่น้องครัวบ้านนอกบ่ชอบใส่ปลาเนาะ นี่ค่ะสิประมาณนี้เนาะ บ่มักใส่ปลาค่ะจ้ะ ใส่แต่อัน มะเขือซื่อๆนะคะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องตำพริกให้มันสิแหลกๆจักหน่อยนะคะเนาะ จังบ่เป็นใบเป็นแผ่นนะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือ เขือลายนะคะพี่น้อง เขือลาย ตำ ง่ายๆนะคะพี่น้อง พี่น้องทางกรุงเทพก็พี่น้องคนไทย คนไทยบ่แม่นคน ก็คนไทยเนาะค่ะ บ่แม่นคนภาคอีสานน่ะนะ กับบางคนก็อาจสิกินเป็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางคนก็อาจสิกินบ่เป็นเนาะ ส่วนมากถ้าเป็นคน กรุงเทพอีหลีภาคกลางอ่ะ ภาคกลางเนาะบอกง่ายๆซะ ภาคกลางส่วนใหญ่ก็สิกินบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้าง่ายๆก็น้ำพริกมะเขือเด้อค่ะพี่น้องถ้าเป็นทั้งภาค กลางเนาะน้ำพริกมะเขือเนาะ นี่ บ่ต้องตำแหลกปานใดพี่น้องคุยมันจังสิแซ่บเนาะ เข้าไปเนาะก็จะใส่อันนี้ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอม ใส่ใบ ผักชี ไปเรื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนั่นเองนะคะ ซอยตอน ที่ใหญ่ ค่ะใบสะระแหน่นะคะ นี่ตู้เย็น ค่ะพี่น้อง เก็บมาใส่ นะคะ ใส่ไปนะพี่น้อง สิบ่มีหยังหลายนะพี่น้อง ใส่น้ำต้มปลาแดกจังหน่อย นะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าเนาะ เขย่าขวดนะคะพี่น้อง นะคะ ใส่สำนีเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะพี่น้องจักน้อยหนึ่ง โอ้ย ใส่แท่นผงชูรสนะคะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามะเขือนี่แซ่บอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตำโคเรโคเรนะคะ แซ่บเลยค่ะพี่น้องนี่ เรียบร้อยนะคะพี่น้อง ก็วันนี้ก็สิตักสิถ้วยเก่าเพิ่นนี่แหละนะคะพี่น้อง ตักสินี่แหละ แซ่บอร่อยนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ใส่จักน้อยนะคะพี่น้อง ไปพักนี่ก็สิบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันหลายมื้อแล้วนะ สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ นะ ซุปมะเขือค่ะพี่น้อง นะ นี่ค่ะพี่น้อง นะค่ะพี่น้องซุปมะเขือซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนค่ะพี่น้องมื้อนี้ถืกหวยกันบ่ค่ะถืกเลขกันบ่เนาะ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำเด้อค่ะ ไปนะคะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ